เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอเคครับเอ้ย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจซ่าซีเฮดนะครับวันนี้คลิปนี้ชื่อว่า300 บาทก็เสี่ยวได้นะครับวันนี้ผมจะมาลองเล่นกิจกรรมใหม่ดูนะครับเป็นหนุ่มทรง7เด็ดการันตี 7K เหล่ท่อนะวันนี้จะดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ก็อดรีวิวถ้าได้ก็ได้รีวิวนะครับโอเคนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ก็ยังดีเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกัน ไปดูเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ทำการเติมเพชรไป 1,217 เพชรนะครับจะมาลองดูว่าไอ้หนุ่มทรง7เนี่ยจะได้หรือเปล่ากดทีเผลอไปหนึ่งทีโอ้โห พ่อมึงอะ GM กูเครียดเลย100 เพชร100 เพชร35 บาท เครียดเลยเกินไปเปล่า มันมีกระเป๋าอะไรอ่ะท่านผู้ชมอ๋อใช้3ไอเทมแลกสิทธิ์หมุนได้1ครั้งนะครับ ก็ลองดูว่าผมเนาะลองกดสักหนึ่งที ว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า เฮ้ยได้ท่าเต้นครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมอยากได้ชุดนะอ่ะเดี๋ยวผมขอส่งไอ้ท่าเต้นนี้เข้าไปในห้องแต่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวแบบว่าผมกลัวกดผิดเนาะ นะครับลองใช้สูตรนี้ดูผมรัก GM ครับผม โอ้โห อย่างนี้รักตายท่านผู้ชมได้อีกแล้ว สุดยอดว่ะ ได้แล้วครับผมอีก100ไปรัก GM เหมือนเดิมโอ้โห ล็อกปะเนี่ย GM ล็อกรหัสผมเปล่า <laughs> ล็อกเปล่า ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเอาไอ้พวกนี้เอาไปแลกนะลองแบบอีกหนึ่งครั้งดูนะเผื่อแบบว่าจะได้อะไรดีๆเข้ามานะ ยังวะ เดี๋ยวแลกพวกไอ้บัตรความทรงจำนี้หมดก่อนนะท่านผู้ชมได้กล่องปืนนะอันนี้ก็ยังดีอยู่ยังถือว่าโอเคครับผม ไปครั้งหนึ่ง ได้บัตรบัตรนี้เกี่ยวไม่อยากได้อะเอามาถมบ้านเล่นเหรอ ตอนนี้ครับผมมีโทเค็นไป2ใบนะผมกดไปครั้งหนึ่งโอ้มันได้กล่องปืนมันเริ่มเกลือแล้วว่ะจิมเขารู้แล้วเหรอเขารู้เหรอ เขารู้เหรอว่า <laughs> เขารู้เหรอเนี่ย ว่าผมใช้สูตรเนี่ยเขาล็อกรหัสผมแล้วท่านผู้ชม คงได้ยากนะครับ รู้ว่า 2,000 เพชรถึงจะได้ปะหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ อีก100เพชรนะครับผม คุณได้ท่าเต้นซ้ำ ได้ท่าซ้ำท่านผู้ชมโอ้ <laughs> ได้ท่าซ้ำเฉย นะเดี๋ยวผมขอทำการแลกก่อนนะท่านผู้ชม แลกปุ๊บ อีก2อันนี้ด้วยแล้วกัน กดไปครับ ได้ความทรงจำของโรนัลโดมาอีกโอ้ ผมอยากได้หน้ากากแต่ตอนนี้คือผมอยากได้หน้ากากเฮ้ยได้อีกแล้วท่านผู้ชมพูดปั๊บได้ปืนเลยรักเจียมตายเลยงานนี้รักตายเลยอ่ะเอาตรงๆตอนนี้ผมได้หน้ากากนะท่านผู้ชมหน้ากากสวยนะกดเข้าไปดูกันนี่นะครับหน้ากากนี่ เหมือนยักษ์ทศกัณฐ์เลยท่านผู้ชม อย่างเท่นะเดี๋ยวผมขอทำการแลกเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวผมจะผัดสุ่มแล้วก็แลกบ้างนะครับตอนนี้ผมได้บัตรอีโวผมว่านะของใหญ่ๆจะออกทีหลังนะท่านผู้ชมของพวกของใหญ่ๆถ้าเราเล่นบัตรพวกอีโวหลายใบแล้วก็บัตรเพชรบัตรสุ่มปืนนะครับอาจจะได้นะ ในความทรงจำอีกแล้ว ผมกลัวแบบว่ากลัวเกลือตอนนี้ผมเหลือ600เพชรนะครับน่าจะได้นะน่าจะนะ น่าจะถ้า แต่ดูทรงแล้วออกยากอันนี้เหลือ500เพชรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนคือผัดกันนะครับแบบ คือยังไงอ่ะคือผมผัดกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ อีก100เพชรครับผม เสียวใจว่ะมันดูแบบเสียวๆว่ะท่านผู้ชมแบบคนงบน้อยก็งี้เนาะ มาครับเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เรื่อยๆโอ้ย เอ้ยมันเริ่มเสียวแล้วนะเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะครับแลกไป ได้ของปืนทำไมผมได้พวกนี้เยอะจัง แม่งเอ้ยมาครับอีก100เพชรนะครับผม โอ้โห100เพชรไม่ได้เลยท่านผู้ชมได้บัตรอีโวมันก็ยังดีนะ100เพชรอะ มันรู้สึกถึงความเกลือแล้วท่านผู้ชมตอนนี้แบบว่ารู้สึกถึงความเกลือเข้าหาตัวเองละ โอ้ยเสียวใจว่ะเสียววาบๆเลย300กู <laughs> มาครับอีก100โอ้โห เฮ้ยเกินไปอ่ะมันเกินไปอ่ะจีตอนเนี้ยมันเกินไปแรกๆมาดีหลังๆมาเสียหมดเลย โอ้ โหได้บัตร โอ้โห โอเคอยู่โอไอพวกนี้ยังโอเคนะได้บัตรพวกได้บัตรได้อะไรนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมขอทำการแลกกล่องปืนนะเฮ้ยได้ท่าเต้นครับได้ท่าเต้นแลด้วยท่านผู้ชมก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีนะ เหลือ100เพชรสุดท้ายครับงั้นเราไปเลยครับผม100เพชรสุดท้ายได้โทเค็นท่านผู้ชมโอ้ได้100เพชรสุดท้ายได้โทเค็น แต่เหลือ25นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม25ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าตอนนี้ต้องใช้คาถาอาคมนะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ได้โอ้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เหลือไอ้พวกที่ แรกนะท่านผู้ชมผมว่าน่าจะได้ยากพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกเสียวใจตัวเองมากเลยแบบรู้สึกถึงความเกลือนะตอนนี้ รู้สึกถึงความเกลือได้เลย ถ้าผมเงียบเป็นไปช่วงๆนะครับคือแบบว่ากำลังเครียดนะท่านผู้ชมเครียดเพราะว่าอะไรเสียเงินนะดิ โอ้โห มันเกินไปอ่ะรู้สึกเกินไปอยู่นะ ครับ ครับอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับป่ะ แบบจะออกยากออกเย็นจังอ่ะ อีกแค่อันเดียวเองจีขอคือว่าขอ โอ้โหท่านผู้ชมแบบว่าเกลือมากนะ ผมจะใช้บัตรพวกนี้เร็วนะครับว่ามันจะได้ไหมเป็นแนวทางนะอ่ะไปดูเลยครับผม ได้กี่อันนะโอ้โห ท่านผู้ชมมันเกินไป โอ้โหมันเกินไปอ่ะ ผมได้เสื้ออะไรวะเนี่ยไม่เอาจะเอาชุดผมอยากได้กางเกงมันอะกางเกงแม่งจับดี แม่งเกินไปอ่ะเจมโหได้อาหารหมาเบื่อ HDG อยากกินส้นตีนจังเลยอย่างนี้เหรอฮะ <laughs> พูดเล่นนะเฮ้ยอุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวเจม โอ้โหเกินไปอะเจม มันเกินไป อะไรอ่ะ300 บาท300 บาทได้อะไรอ่ะได้ท่าเต้น2ท่า ท่าเต้นแรกก็คุ้มอยู่แหละโอ้ เศร้าเศร้าใจ เหลือกิจกรรมอะไรเนี่ย ไม่เหลือแล้วท่านผู้ชมลองสุ่มนี้ดู อ๋ออันนี้พวกนี้น่าจะได้ยากนะครับ ได้ยากอุ้ยเอาดี อยากจะร้องไห้เตรียมหลอกกู ไม่เกินไปอ่ะท่านผู้ชม ผมได้ท่าเต้นมาเนาะได้ประมาณ2ท่าได้นะครับกิจกรรมก็ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ เป็นไงล่ะ EP นี้ครับ EP 300 บาทก็เสียวได้เสียวแล้วเกือบได้นะท่านผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิ
นะครับตอนนี้ผมก็ได้ท่าเต้นท่านี้มานะครับน่าจะเป็นท่าแลนะครับแล้วก็ท่าท่าไหนนะหาแป๊บนึงนะ เป็นท่าผมเรียกท่านี้ว่าท่า เฮ้ยไม่ใช่ท่านี้สิ เดี๋ยวผมใส่ท่านี้ก่อนอ่ะเป็นท่าจิ้งเหลนนะครับจิ้งเหลนนะ <laughs> ไปเอ้ย อีกนิดเดียวเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ได้แล้วโอ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็น้ตำนาน
ยผมน่าจะลดเสียงเกมตั้งนานเนาะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเถอะเจียมเดี๋ยวผมฟ้องลุงตู่